สวัสดีค่ะพบกับป้าฐาปนีนะคะ วันนี้ วันนี้อ่าเป็นวันตรุษจีนวันพระเนาะป้าถาก็กินเจนะคะ วันนี้ป้าถาก็จะมา ทำผัดสับปะรดนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยแล้วก็ใส่น้ำนะคะ ก็จะเป็นแนวรักษาสุขภาพด้วยแล้วก็อาหารเจด้วยนะคะ ป้าถาก็จะทำแบบนี้นะ เพราะป้าถาหลีกเลี่ยงน้ำมัน ใส่น้ำมันนิดหน่อย วันนี้กินเจก็งดไข่นะคะ วันนี้ไม่มีไข่ รอให้น้ำมันเดือดนิดนึง นี่ค่ะ น้ำมันมันก็จะมีนะคะเนี่ยทุกคน เรารักษาสุขภาพด้วยเนาะ แล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายด้วย วันนี้ป้าถาก็จะทำสับปะรดนะคะ ก็ผัดแบบเปรี้ยวหวาน แต่ว่าป้าถาไม่ใส่ไอ้น้ำสี อ่าอะไรนะ ออกสีแดงๆอะนะ เพราะว่ามันจะมี อ่า ส่วนผสมของน้ำส้ม เนี่ยค่ะ แล้วก็ป้าถาก็สับปะรดลงไปเลยนะคะ มันก็จะออกสามรส มันก็จะออกสามรสที่ป้าถาทำเนี่ย เพราะว่าน้ำสับปะรดมันก็จะ สับปะรดมันก็จะออกเปรี้ยวหวานอยู่แล้ว ก็จะมี อันนี้ก็คือ มะเขือเทศแล้วก็พริก พริกป้าถาจะผัดพร้อมกับ สับปะรดเลยจะได้สุกพร้อมกัน เพราะว่าถากินนิ่มๆเนาะอย่างที่ป้าถาบอก ป้าถาจะกินนิ่มๆเลย แล้วก็เต้าหู้นะคะ เต้าหู้ป้าถาก็ทอดไว้ เราให้สับปะรดมันสุกก่อน ใส่เกลือลงไปนิดนึง ป้าถาอยากกินเจทุกวันพระนะคะทุกคน น้ำมันจะน้อยค่ะ ป้าถาจะใส่น้ำไว้ให้ให้มันนั่นหน่อยหนึ่งเพราะว่าจะได้เอามาคลุกข้าว ปรุงรสกันเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวน้ำตาล รสชาติก็เอาอย่างที่เราต้องการนะคะทุกคน ของป้าหวางอันนี้ก็จะแบบสามรสออกเปรี้ยวหวานเค็มนิดนึง โอเคแล้ว เพราะสับปะรดมันจะอร่อยอยู่แล้ว สับปะรดมันก็จะออกเปรี้ยวหวานอยู่แล้ว เต้าหู้ป้าถาทอดไว้เมื่อเช้า นะคะ แล้วก็ใส่ มะเขือเทศลงไปเลย ให้มันสุก มันก็จะมีสีสันขึ้น แต่ถ้าไม่มีเจ ถ้าไม่ใช่เป็นเจ ป้าถาก็จะใส่ ต้นหอม แล้วก็หอมหัวใหญ่ ลงไปด้วย แต่นี้วันนี้เป็นเจ ก็เลยไม่ต้องใส่ ใส่แค่นี้ อร่อยแล้วค่ะ ให้มันสุกแป๊บนึง ให้มะเขือเทศสุกก่อน พอมะเขือเทศสุกมันน้ำมันจากมะเขือเทศมันจะออกนัวๆจะทำให้อร่อยกลมกล่อม โอเค เคี่ยวมะเขือเทศให้มันนิ่ม ให้น้ำมะเขือเทศมันออกมากที่สุด นี่ทำให้นัว เราถ่ายจากมะเขือเทศให้มัน เละลงไปเพราะว่า จะเอาเอารสชาติของมะเขือเทศ มันจะทำให้อร่อย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะผัด ไอสับปะรดของป้าถาเสร็จแล้วนะคะ ฝากกด love กดไลค์กด subscribe ให้ป้าถาด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มีให้ป้าถาแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ